เคยเป็นไหมคะ ชีวิตที่มันวนลูปอะแล้วมันออกจากลูปไม่ได้ อย่างสมมุติว่าเรื่องแฟนเงี้ยเราเลิกกับแฟนคนนี้ไป ไปมีอีกคนนึงเฮ้ย เป็นคนเดิมแค่เปลี่ยนร่างเท่านั้นเอง คือเราเจอแบบเดิมเฮ้ยขี้เหล่าเจ้าชู้ก็ขี้เหล่าเจ้าชู้เหมือนเดิม เจอเพื่อนอ้าวโดนคนนี้หักหลัง เปลี่ยนเพื่อนโดนหักหลังอีกแล้ว อยู่ที่ทำงานที่นี้โดนคนนินทา ไปอีกที่หนึ่งโดนอีกแล้ว วนเป็นวงจรอุบาทแบบนี้นะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ เราไม่ได้เปลี่ยนจุดที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือ บล็อก mindset ของเรา ในชีวิตเราทุกคนเนี่ยเราจะมีความเชื่อ ความเชื่อพวกนี้มันจะรับมาจากการเติบโตเลี้ยงดูสิ่งแวดล้อม เช่นถ้าเกิดสมมติเราถูกสั่งสอนมาตลอดว่าเงินทองหายากเงินทองหายาก เราก็จะกลายเป็นคนที่หาเงินทองยากทั้งชีวิตอย่างเงี้ย สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันจะค่อยๆซึมเข้ามาจนกลายมาเป็นความเชื่อ แล้วบล็อกเรา แต่สิ่งที่มันเจ๋งกว่านั้นก็คือ ความเชื่อมันไม่ใช่ความจริง เมื่อเราไม่รู้ความเชื่อมันจะเป็นความจริงของชีวิตเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้อะค่ะ มันจะเปลี่ยนได้ เพราะมันเป็นเพียงแค่ความเชื่อ พอเราเห็นมันปุ๊บเรารู้แล้วอ่านี่ฉันมีความเชื่อนี้อยู่นะ แล้วเรา unlock มันนะคะ อย่าง Kru-Ngor เคยมีความเชื่อว่าผู้ชายก็ขี้เหล้าเจ้าชู้ Kru-Ngor มีแฟนก็ขี้เหล้าเจ้าชู้ วนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ จนวันที่ Kru-Ngor เปลี่ยนบล็อกตัวเนี้ย มันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยผู้ชายดีๆมีอยู่จริง และเราก็คู่ควรกับคนดีๆด้วยเนี่ยคนดีๆก็ปรากฏขึ้นในชีวิต เงินเหมือนกัน คิดว่าเราทำได้เท่านี้ แต่พอวันหนึ่งที่เรารู้ว่าเฮ้ยเราปลด unlock ตรงนี้ได้ มันไปได้อีก ชีวิตของเราอะค่ะ มันมีหลายมิติมากเลย มิติหลักๆที่สำคัญเลยคือ การงาน การเงิน ความสัมพันธ์ แล้วก็สุขภาพ ในสี่มิติเนี้ย ถ้าวันนี้ชีวิตของเรามันวนลูปเหมือนเดจาวูเจออีกแล้ว นั่นแปลว่าสิ่งที่เรายังไม่ได้เปลี่ยน ก็คือความเชื่อที่มันซ่อนอยู่ข้างในตัวเรา แล้วมันทำงานเป็น autopilot ซะด้วย มันทำให้เราเดินทางไปสู่สิ่งที่เราเชื่อแบบ auto วันนี้สิ่งที่ครูอยากจะบอกทุกคนเลยคือว่า เราทุกคนกำหนดชีวิตเราได้ ด้วยการกำหนดความเชื่อในหัวของเราใหม่